รายการต่อไปนี้ เป็นรายการที่มีบริการคำบรรยายแทนเสียง ท่านสามารถเลือกเปิดและปิดคำบรรยายแทนเสียงได้จากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิทัล
ในช่วงที่ราคาทองคำกำลังพุ่งกระฉูดกันอยู่ในขณะนี้ วันนี้มาดูครับว่าประเทศไหนบ้างที่มีทองคำเก็บสำรองเอาไว้ในคลังหลวงมากที่สุดในโลกไปดูกันครับ เริ่มจากอันดับที่ 10 คือประเทศเนเธอร์แลนด์ที่มีทองคำเก็บเอาไว้ในคลังหลวง 613 ตัน หรือคิดเป็น 71.50% ของทุนสำรองระหว่างประเทศ อันดับ 9 อินเดียมี 653 ตัน หรือคิดเป็น 7.40% ของทุนสำรองระหว่างประเทศ อันดับ 8 ญี่ปุ่น 765 ตัน คิดเป็น 3.10% ของทุนสำรองระหว่างประเทศ อันดับ 7 สวิตเซอร์แลนด์ 1,040 ตัน หรือคิดเป็น 6.70% ของทุนสำรองระหว่างประเทศ อันดับ 6 จีน 1,948 ตัน หรือคิดเป็น 3.30% ของทุนสำรองระหว่างประเทศ อันดับ 5 รัสเซีย 2,299 ตัน หรือคิดเป็น 22.20% ของทุนสำรองระหว่างประเทศ อันดับ 4 ฝรั่งเศส 2,436 ตัน หรือคิดเป็น 65% ของทุนสำรองระหว่างประเทศ อันดับ 3 อิตาลี 2,452 ตัน หรือคิดเป็น 70.50% ของทุนสำรองระหว่างประเทศ อันดับ 2 เยอรมนี 3,364 ตัน หรือคิดเป็น 75% ของทุนสำรองระหว่างประเทศ ส่วนประเทศที่มีทองคำสำรองไว้สูงสุดในคลังหลวง อันดับที่ 1 ได้แก่ ประเทศสหรัฐอเมริกา ที่มีทองคำสำรองไว้ทั้งสิ้นกว่า 8,134 ตัน หรือคิดเป็น 79.10% ของทุนสำรองระหว่างประเทศ ขณะที่ประเทศไทยมีทองคำเก็บสำรองอยู่ไว้ในคลังหลวงจำนวน 154 ตัน หรือคิดเป็น 3.6% ของทุนสำรองระหว่างประเทศ และประเทศไทยก็ถูกจัดอยู่ในอันดับที่ 26 ของโลกครับ นั่นแหละครับ ทุนสำรองในส่วนของทองคำของประเทศต่างๆในโลกยุคโควิด -19 ครับ